สวรรค์บันดาลรักตอนที่แปดสิบสี่ ภาพอันงดงามของหญิงสาวที่อยู่เคียงข้างบัณฑิตโดยที่หญิงสาวคอยเติมกำยานขณะที่บัณฑิตเขียนอ่านตำราหนังสือ คำถามนี้ในใจเขาพอจะมีคำตอบอยู่แล้วรางๆ ทว่าท่าทีของหวาเชิงกลับไม่เหมือนที่เขาคาดคิดเอาไว้เลย เงียบไปครู่หนึ่งจู่ๆหวาเชิงก็กล่าวว่าขออภัย อะไรหรือซี่เหลียนไม่เข้าใจ เดิมทีเขาคิดว่าหากอารามเซียนเติงไม่ใช่เรื่องล้อเล่นขำๆอะไรเช่นนั้น ผู้ที่เป็นผู้ที่มีความเป็นไปได้ว่าเกี่ยวข้องกับมันที่สุดก็มีแต่หวาเชิงผู้เดียวแล้วแต่ไม่ว่าเขาจะเดาถูกหรือเดาผิดหวาเชิงก็มีเหตุผลที่ต้องขอโทษเลยหวาเชิงไม่ตอบแต่ทำท่าบอกเป็นในเขาเดินต่อไปด้วยกันซีเนียนก็ออกเดินไปกับเขาทั้งคู่เดินมาได้สักพักพอเลี้ยวที่มุมหนึ่งจู่ๆเบื้องหน้าพลันเจิดจ้ากระจ่างตาด้วยอารามเต่าที่เปล่งแสงทิพย์มาลังมาเลืองแห่งหนึ่งปรากฏขึ้นเบื้องหน้าเสียนอย่างเงียบๆ พริบตานั้นลมหายใจของเขาพลันติดขัด <coughs> สี่ทิศแปดด้านล้วนเป็นบรรยากาศของถิ่นผีที่มีแต่สีแดงดำหากสิ่งที่ตั้งอยู่ใจกลางสีสันเหล่านี้กลับเป็นอารามเต่าที่งดงามชวนตะลึงโคมพันดวงทอแสงเพลิดพราวประดุจแดนเซียนอารามเต่าที่สว่างไสวมลังมาเหลืองดังมาตั้งในเมืองผีซึ่งรายล้อม ด้วย พูดผีปีศาจปะปนกันร้อยพ่อพันแม่เป็นที่โกลาหลอลหม่านแต่การคงอยู่อย่างไม่เข้ากับสภาพแวดล้อมเช่นนี้กลับสร้างความตกตะลึงเพลิงเพลิดได้ถึงปานนั้นชั่วขณะที่ปรากฏสู่สายตาก็ประทับตราตรึงอยู่ในสมองอย่างยากจะลบเลือนเนิ่นนานซี่เหลียนยังกล่าวว่านี่คือนี่คือทั้งคู่ยืนอยู่เบื้องหน้าอารามต่างเหยียนมามองขึ้นมองหวาเชิงเองก็เงยหน้าเล็กน้อยกล่าวว่าไม่กี่วันก่อนเป็นวันเทศกาลจงซิวคิดว่าตอนเกอเกออยู่ที่สวรรค์ชั้นบนน่าต้องเข้าร่วมการเล่นน่าเบื่อจัดขึ้นทุกปีนั่นแน่ข้าก็เลยสร้างที่นี้ขึ้นมาไว้ให้เกอเกอได้คลายเบื่อ จะได้สร้างความสนุกสนานเล็กๆน้อยๆให้เกอเกอระหว่างอยู่ในงานเลี้ยงวิธีคลายเบื่อของเขาช่างให้คนเบิกตากว้างจริงๆเพื่อสร้างความสนุกสนานเล็กน้อยเล็กน้อยๆให้สิริก็สร้างอารามเช่นนี้ออกมาให้ยังส่งโคมอธิษฐานสางหมิงขึ้นฟ้าถึงสามพันกว่าดวง หวาเฉิงก้มหน้าเล็กน้อยจัดแขนเสื้อไปพลางกล่าวอีกว่าเดิมทีไม่คิดให้ท่านรู้เพราะมันเป็นการจัดแจงตามอำเภอใจของข้าสร้างอารามของเกอเกอขึ้นในสถานที่อันเลอะเทอะวุ่นวายแห่งนี้ของข้าขอเกอเกอโปรดอย่าได้ตำหนิ เซี่ยเหลียนส่ายหน้าทันทีนี่เป็นเพราะหวาเฉิงรู้สึกว่าจะเพิ่มปัญหาให้กับตนถึงไม่อยากให้ตนรู้เรื่องนี้เซี่ยเหลียนถึงกับพูดอะไรไม่ถูกไปแล้วถึงขั้นนี้จะพูดขอบคุณสักเท่าใดก็ดูจะไม่เพียงพอนั้นเซี่ยเหลียนจึงตั้งสติสูดลมหายใจเข้าลึกๆตั้งอกตั้งใจชมความงามของอารามเซียนเติงอย่างเต็มที่ครู่ต่อมาผินหน้ามากล่าวว่าอารามแห่งนี้งดงามเป็นที่อัศจรรย์ใหญ่โตอลังการงานที่มีรากับเทวานฤมิตเป็นงานที่ต้องใช้เวลายาวนานกว่าจะสร้างสำเร็จ ซานหลางคงไม่ได้เพิ่งจะสร้างขึ้นมาในช่วงไม่กี่วันนี้หรอกกระมังว้าเชิงยิ้มแย้ม ย่อมจะไม่ใช้อยู่แล้วที่เกอคิดนั้นถูกต้องสถานที่แห่งนี้สร้างไว้ก่อนหน้านี้นานแล้วติดขัดที่ไม่มีโอกาสใช้งานจึงกำบังไว้มา มามามาตลอดข้าเองก็ไม่เคยให้ผู้ใดเข้าไปต้องขอบคุณเกอเกอที่ในที่สุดทำให้มันได้ใช้ประโยชน์มันเลย ได้เห็นเดือนเห็นตะวันกับเขาเสียที ในเมื่อสร้างไว้นานแล้วแต่ไม่เคยมีการใช้งานดูท่าแรกสุดน่าจะเอาไว้ใช้เพื่อการอื่นตอนนี้เลยได้เอามาใช้ประโยชน์พอดีหาไม่แล้วหากว้าเชิงสร้างอารามนี้ขึ้นมาให้เขาโดยเฉพาะเขาคงจะไม่สบายใจอย่างแน่นอนและเมื่อดูจากนิสัยหวาเฉิงแล้วก็เป็นไปได้ว่าน่าจะสร้างขึ้นมาเล่นๆเท่านั้นเองถึงแม้เสี่ยเหลียนอยากจะรู้ว่าเดิมทีหวาเฉิงตั้งใจสร้างอารามให้ตัดกับเมืองอีราวฟ้ากับเหวเช่นนี้ไว้ใช้ทำอะไร แต่ก็ยังระงับอารมณ์อยากถามเอาไว้ถามมากเกินไปมิใช่นิสัยที่ดีแต่อย่างใดวันดีคืนดีไปถามเรื่องที่ไม่ควรถามเข้าเล่าเข้าไปดูกันหน่อยไหมหวาเฉิงถามไป สิเสี่ยเหลียนรับคำอย่างยินดีพวกเขาเดินเคียงบ่าเคียงไหล่ย่างเท้าเนิบช้าไปตามพื้นที่ปูด้วยแผ่นหยกเพื่อเข้าไปในตำหนักด้วยกันให้มองไปโดยรอบ ภายในอารามแห่งนี้โล่งกว้างเปิดรับแสงสว่างไม่มีเทวรูปทั้งไม่มีเบาะหญ้าเพื่อให้สาวกใช้คุกเข่ากราบไหว้ว้าเชิงร้องบอกว่ารีบร้อนสร้างให้เสร็จจึงขาดตกบกพร่องไปหลายอย่างก็เกอโปรดอย่าได้ถือสาเซี่ยเหลียนขี้ยิ้มไม่เลยข้าว่าดีมากวิเศษมากเลยต่างหากไม่มีเทวรูปกับเบาะหญ้ายิ่งดีขึ้นไปอีกไม่ต้องมีเลยเสียได้จะเป็นการดีที่สุดว่าแต่เหตุใดทั้งป้ายชื่อก็ไม่มีเล่า คำถามนี้ไม่ได้เป็นการตำหนิแต่ในอารามมีแผ่นหยกสลักตัวอักษรซึ่งกลืนกับสีพื้นว่าอารามเสวียนเติง เพราะอย่างวิจิตรบรรจงอยู่หลายแผ่นทว่าเหนือประตูกลับไม่ได้แขวนแผ่นป้ายไว้ ย่อมจะไม่ใช่เพราะความรีบร้อนฉุกละหุกจนลืมทำเอาไว้แน่นอนนั้นเขาจึงได้ถามออกไปด้วยความอยากรู้ชวาเชิงหัวเราะทำไงได้ที่นี่มีคนที่เขียนหนังสือเป็นเลยอีกอย่าง ที่ท่านเห็นเมื่อครู่รู้จักตัวหนังสืออยู่บ้างก็ถือว่าไม่เลวแล้วเกอเกอมีนักเขียนลายสือศิลป์คนโปรดหรือไม่ข้าไปเชิญเขามาเขียนแผ่นป้ายให้ท่านหรือไม่ถ้าจะให้ดีเกอเกอเขียนเองสักแผ่นเถิดจะได้เอามาแขวนไว้ที่อารามเช่นนั้นก็จะมีสิ่งใดวิเศษไปกว่านี้แล้ว ว่าพรางกับชีวิตที่ท่านบูชาในห้องโถงใหญ่โต๊ะหยกตัวนั้นทั้งกว้างและยาวบนโต๊ะจัดวางเครื่องเซ่นไหว้ไว้อย่างเป็นระเบียบรวมทั้งกระถางธูปสามขาอีกใบหนึ่งทั้งยังวางอุปกรณ์เครื่องเขียนอย่างพู่กันกระดาษหมึกและแท่นฝนหมึกไว้ครบกันกลิ่นอายบัณฑิตอบอวลพอพวกเขาเดินเข้าไปเสลียงก็กล่าวว่าเช่นนั้นไม่สู้ซันล้างมาช่วยกันเขียนกับข้าดีกว่า ได้ฟังเช่นนั้นหวาเชิงก็เบิกตากว้างเหมือนข้าไปถึงเขาจะพูดเช่นนี้ออกมาข้าหรืออืมจะให้ข้าเขียนจริงๆหรือหวาเชิงชี้ตัวเองเสี่ยเหลียนนึกเอะใจซันล้างมีที่ใดลำบากใจหรือไม่ หวาเชิงเลิกคิ้วขึ้นข้างหนึ่งลำบากใจนะไม่มีแต่ว่าเห็นเสี่ยเหลียนรอคำตอบของเขาอยู่เขาก็เอามือไพล่หลังเหมือนรู้สึกจนใจบ้างก็ได้แต่ข้าเขียนได้ไม่ดีนะนี่กลับประหลาดแล้วเสี่ยเหลียนนึกภาพออกเลยว่าหวาเชิงจะมีเรื่องใดทำได้ไม่ดีด้วยเขากล่าวพลางยิ้มเล็กน้อยฉะนั้นฉะนั้นไหนลองเขียนให้ดูหน่อยสิ หวาเชิงถามซ้ำอีกคำรบหนึ่งจะให้ข้าเขียนจริงๆนะหรือเสี่ยเหลียนหยิบกระดาษขาวมาสองสามแผ่นและวางเรียงบนโต๊ะหยกอย่างเป็นระเบียบตั้งอกตั้งใจใช้มือลูบให้เรียบจากนั้นก็เลือกพู่กันจือหาวที่ดูจะเหมาะเจาะมาด้ามหนึ่งส่งให้เขา พู่กันจือหาวพู่กันทำจากขนกระต่ายป่า มามาเขียนกันเห็นเขาตระเตรียมไว้ให้หมดแล้วหวาเชิงก็กล่าวก็ได้แต่ห้ามหัวเราะเยาะนะ เสี่ยเหลียนพยักหน้าแน่นอนอยู่แล้วดังนั้นหวาเชิงจึงรับพู่กันมาลงมือเขียนอย่างตั้งอกตั้งใจเสี่ยเหลียนชมดูอยู่ด้านข้างยิ่งมองยิ่งสีหน้ายิ่งแปรผันเป็นหลายตลบเขาพยายามเก็บงำสีหน้าทว่าไม่สำเร็จอยู่ดีหวาเชิงเขียนโยเยลงบนกระดาษ พลางกล่าวเสียงขบขันระคนตักเตือนอยู่ในที่เกอเกอเสี่ยเหลียนรีบปรับสีหน้าเออข้าผิดเองเขาเองไม่อยากออกอาการแต่ว่ามันอดไม่ได้จริงๆตัวอักษรของหวาเชิงตลกเกินไปแล้วต่อเป็นอักษรหวังเฉาที่เขียนได้หวัดที่สุดเท่าที่เหลียนเคยเห็นมาก็ยังหวัดได้ถึงครึ่งของหวาเชิงอักษรกวางเฉา เป็นรูปแบบการเขียนตัวอักษรจีนแบบหวัดได้เขียนลากเส้นอย่างฉวัดเฉวียนให้ตัวอักษรทั้งหมดเชื่อมติดกันทั้งภายในตัวอักษรเองและกับตัวอักษรอื่น <coughs> ในความหวัดยังแฝงความอุตริแหกคอกอย่างรุนแรงเอาไว้ด้วย เกรงว่าหากเหล่ายอดฝีมือทางด้านลายสือศิลป์มาเห็นเข้าคงตาเหลือกจนสลบกันเป็นแถวแน่ เสี่ยเหลียนพยายามอยู่เป็นครึ่งค่อนวันจะค่อยแกะตัวอักษรดูเหมือนยันกันผีนั้นมาได้อย่างยากลำบากมีคำว่าทะเลสายธารอูซานเมฆจึงเดาว่าที่เขาเขียนน่าจะเป็นผ่านพบทะเลมาไม่นำพากับสายธารมิใช่เมฆบนอู่ซานยามมาหารเรียกมีคาพอนึกว่าหวาเชิงเป็นถึงผู้ยิ่งใหญ่แห่งภพผีเป็นที่หวาดเกรงต่อเทพเทวดาและภูตผีปีศาจในสุดมีอะไรบางอย่างให้ต้องมีสีหน้าเช่นนี้ได้ซ้ำยังเป็นแค่การเขียนตัวอักษรเท่านั้นเองเขาถึงกลั้นหัวเราะจนปวดท้องสองมือจับผลงานหวาเชิงปาดชึบชับรวดเดียวเสร็จขึ้นมาฝืนทำหน้านิ่งกล่าวว่าอืมมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวไม่เหมือนใครมีรูปแบบชัดเจนหวาเชิงเก็บพู่กันวางท่าอย่างมีมาตรีตามองพร้อมกับหัวเราะแบบที่ว่าคือแบบเสียสติกระมัง เซี่ยเหลียนแซงทำเป็นไม่ได้ยินวิจารณ์ต่ออย่างเป็นจริงเป็นจังว่าความจริงแล้วจะเขียนให้ออกมาสวยนั้นไม่ยากเพราะเขียนมีรูปแบบของตนเองสิยากหากแต่แต่ว่าสวยจนเป็นสูตรตายตัวก็ลดคุณค่าลงอย่างน่าเสียดายซานหลางมีแววดีมากมีชั้นเชิง แนวนักเขียนพู่กันชั้นครูห้าวหาญทรงพลังประหนึ่งผู้พิชิตดินแดนหากว่าดินแดนนี้ยังต่อท้ายว่าดินแดนล่มสลายไพร่พลหนีตายกระเจิดกระเจิงช่วยไม่ได้จะเสกสรรปั้นแต่งถ้อยคำชมคนนี้มันซากยากเย็นช่างยากเย็นเสียนี่กระไรหวาเฉิงเลิกคิ้วสูงขณะฟังคำอย่างนึกกังขาจริงหรือจริงสิข้าเคยโกหกซานหลางเหรอหวาเชิงบรรจงเติมกำยานลงกระถางทองคำใบน้อยที่อยู่ด้านข้างท่ามกลางไอควันบางเบากรุ่นกลิ่นสุคนหอมเย็นเขากล่าวอย่างไม่อนาทรร้อนใจว่าข้าก็อยากเขียนให้ได้ดีเหมือนกันแต่ไม่มีคนสอนไม่ทราบว่าต้องมีเคล็ดลับอะไรหรือไม่คำถามนี้ก็ถามได้ถูกกันแล้วเสี่ยเหลียนกล่าวพึมพำกลับมิได้มีเคล็ดลับอะไรก็แค่เขาขบคิดสุดท้ายก็รู้สึกว่าพูดอย่างเดียวอาจจะไม่ปล่อยเตือนว่าหยิบพู่กันเสียเองและเขียนโครงสองแถวต่อจากตัวอักษรหัวเชิงให้เสร็จในอึดใจเดียวหลังจากตรวจความเรียบร้อยอยู่ครู่หนึ่งก็ยิ้มพลางถอนใจละอายแล้วหลายปีมานี้ข้าไม่มีโอกาสได้เขียนตัวอักษรเลยเมื่อเขียนสู้เมื่อก่อนไม่ได้เสียแล้ว หวาเชิงมาดูตัวอักษรสี่แถวที่หน้าตาแตกต่างกันราวฟ้ากับเหวโดยเฉพาะอย่างยิ่งโครงสองแถวล่างเสี่ยเหลียนเป็นคนเขียน ผ่านดงพการายพี่ยังหน่ายจะแลตา หนึ่งด้วยบำเพ็ญภาวนา อีกหนึ่งหนาเพราะยาใจ ผ่านภพทะเลมาไม่นำพากับสายธาร มิใช่เมฆบนเขาอุสาน ยามหารเรียกว่าเมฆา ผ่านดงพการายพี่ยังหน่ายจะเสเล จะแลตา หนึ่งด้วยบำเพ็ญภาวนาอีกหนึ่งนะเพราะยาใจมาจากบทกวีหลีซือหรือคงจำพราก ที่ประพันธ์โดยหยวนเจินกวีแห่งราชวงศ์ถังว่ากันว่าเขาเขียนบทกลอนนี้ด้วยความคิดถึงต่อภรรยาที่ตายจากไป และนำมาใช้อุปมาถึงคนที่เคยเห็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่หรือดีงามที่สุดมาแล้ว ย่อมไม่ตื่นเต้นหรือหวั่นไหวกับอะไรง่ายๆอีก ผ่านดงพการายพี่ยังหน่ายจะแลตา หนึ่งด้วยบำเพ็ญภาวนาอีกหนึ่งนะเพราะยาใจ สายตาเขาเวียนกลับไปกลับมาอยู่ที่โครงเป็นหลายรอบจนแทบจะ ลืมตนผ่านไปครู่อย่างเขาเงยหน้าขึ้นกล่าวว่าโปรดชี้แนะด้วย ชี้แนะนั้นมิบังอาจเสี่ยเหลียนกล่าวอย่างถ่อมตนนั้นเขาจึงสอนหลักการพื้นฐานให้แก่หวาเฉิงโดยเอา หลักการเขียนหนังสือศิลป์ตนเองเคยเรียนสมัยเป็นเด็กมาถ่ายทอดอีกฝ่ายอย่างหมดไส้หมดพุง กลิ่นกำยามหอมจโรงแสงเทียนสว่างไสวเสี่ยเหลียนสอนอย่างตั้งอกตั้งใจหวาเฉิงรับฟังอย่างใจจดใจจ่อพวกเขาคุยกันเบาๆบรรยากาศในห้องโถงใหญ่สงบอ่อนโยนเป็นยิ่งนัก ผ่านไปสักพักเสี่ยเหลียนก็เอ่ยขึ้นว่าเจ้าจะลองดูอีกทีไหมหวาเฉิงทำเสียงอืมรับพู่กันเขียนหนังสือสองสามตัวด้วยท่าทางที่ดูตั้งอกตั้งใจยิ่งเสี่ยเหลียนเอามือกอดอก ดูอยู่ด้านข้างเอียงคอกล่าวว่าน่าสนใจทีเดียวแต่แต่เขารู้สึกว่าการลงพู่กันหวาเฉิงมีตรงไหนสักแห่งไม่ถูกต้องเขานิ่วหน้าพิจารณาอยู่ครู่หนึ่ง ทันใดพบว่าแล้วว่าที่ไม่ถูกต้องคือตรงไหนหวาเฉิงจับพู่กันไม่ถูกต้องนั่นเอง กระทั่งท่าทางในจับพู่กันอย่างมั่วซั่วก็ย่อมถูกต้องเป็นธรรมดาเสี่ยเหลียนหัวเราะไม่ได้ร้องไห้ไม่ออกขยับเข้ามาให้ชิดขึ้นอีกแล้วยื่นมือออกไปแก้ไขท่าทางนั้นให้โดยไม่ได้ขบคิดใคร่ครวญใดๆทั้งสิ้นถ้าจับพู่กันของเจ้าผิดแล้วต้องจับแบบนี้เขายื่นมือออกมาแล้วเขาถึงได้รู้สึกว่ามันไม่ค่อยจะเหมาะสมนักเขาพวกเขาสองคนหาใช่อาจารย์ผู้ใหญ่กับลูกศิษย์ตัวน้อยไม่จับมือสอนกันแบบนี้ออกจะใกล้ชิดสนิทสนมกันเกินเหตุไปหน่อยแต่เมื่อยื่นมือออกไปแล้วย่อมไม่มีเหตุผลที่อยู่ๆชักมือกลับมามิหนำซ้ำหากทำเช่นนั้นก็ดูจงใจเกินไปหลังจากลังเลอยู่ครู่หนึ่งจนแล้วจนรอดเขาก็ไม่ได้ชักมือกลับคิดอีกทีตอนในบ่อนพนันผีคราวก่อนหวาเฉิงก็ไม่ใช่สอนเขาทอดลูกเต๋าแบบจับมือสอนชะนีหรอกหรือแม้เสี่ยเหลียนจะรู้สึกว่าครั้งนั้นตนไม่ได้เรียนรู้อะไรเลยและภายหลังยังรู้สึกเหมือนถูกหลอกอย่างไรก็บอกไม่ถูกมาคราวนี้ เขา เขากลับคิดอยากจะสอนอะไรเล็กๆน้อยๆแก่หวาเฉิงบ้างอย่างแท้จริงดังนั้นเซี่ยเหลียน จึงทาบฝ่ามืออุ่นจัดของตนเข้าหลังมือเย็นเฉียบหวาเชิงแล้วกุมไว้เบาๆด้วยจิตใจสงบก่อนจะจับมือเขาลากพู่กันไปมาพลางกล่าวเสียงเบาว่าแบบนี้นะแบบนี้นะตัวเองพอรู้สึกว่ามือหวาเชิงจับพู่กันอยู่ใต้มือตนเหมือนจะลากมั่วซั่วเขาก็ออกแรงเพิ่มเล็กน้อยเป็นการบังคับอีกฝ่ายทำให้ถูกต้องไม่นานนักเขาก็รู้สึกว่าเมื่ออีกฝ่ายยิ่งลากมั่วเข้าไปใหญ่ไม่ยอมรับการควบคุมเขาจึงได้แต่กุมมือให้กระชับยิ่งขึ้นตัวอักษรพวกเขาเคยสองคนช่วยกันเขียนนั้นโยเยจนดูไม่ได้เสียงยิ่งเขียนยิ่งรู้สึกว่าไม่ถูกต้องหรือกล่าวอย่างได้อดนี่อาจเพราะแกล้งเขาได้สำเร็จหวาเชิงเลยหัวเราะเบาๆบนกระดาษและเทอะไปด้วยมือเสียนกล่าวอย่างจนใจสั้นหลางอย่าทำแบบนี้ตั้งใจเรียนหน่อยเขียนให้ดีๆสิได้หวาเชิงรับคำแต่เห็นเลยว่าอีกฝ่ายแสร้งทำเป็นตั้งใจเสี้ยเหลียงโคลงศีรษะไม่รู้จะร้องไห้หรือหัวเราะดีมือหวาเชิงถึงแม้จะเย็นแต่ยามเสี่ยเหลียนกุมมือเขากลับรู้สึกเหมือนกุมแท่งเหล็กเผาไฟก็มิปาน จึงไม่กล้าจับแน่นอีกเวลานี้เองขณะหางตาเสี่ยเหลียนกลาดผ่านขอบโต๊ะบูชาโดยไม่ตั้งใจเข้าทำเอานิ่งอึ้งโดยพลันเขาเบนสายตาไปมองพบว่ามุมหนึ่งของโต๊ะหยกมีบุปผาดอกเล็กดอกหนึ่งวางไว้อย่างเดียวดาย จบตอนที่แปดสิบ แปดสิบสี่ป่ะขอบคุณครับ